สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม PPBank นะครับวันนี้ก็จะมารีวิว gadget อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มี iPad นะครับเรียกว่า มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะต้องมีสิ่งนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่ใช้ iPad นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการเรียนออนไลน์นะครับใช้ในการทำงาน และสิ่งนี้นะครับก็คือปากกา stylus สำหรับการเขียนบนหน้าจอ iPad นะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะประสบปัญหาคือเพิ่งใช้เงินซื้อ iPad ไปนะครับอาจจะยังไม่มีเงินที่จะไปซื้อตัว Apple Pencil แท้ของ Apple นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกตัวเลือกหนึ่งละกันสำหรับคนที่อยากได้ปากกานะครับไว้ใช้ขีดเขียนนะครับสำหรับ iPad ของท่านเองนะครับนั่นคือปากกา stylus ของยี่ห้อ goojodoq นะครับผมออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ goojodoq นะครับตัวนี้เป็น Gen สิบสอง นะครับซึ่งก็มีขายตาม Shopee Lazada นะครับ Facebook ต่างๆนะครับก็มีขายอยู่นะครับตัวนี้เป็นปากกาที่เรียกได้ว่าใช้กับ iPad ได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเป็น iPad Air สี่ iPad mini ห้า นะครับ iPad Pro นะครับตัวนี้ก็สามารถรองรับแล้วก็ใช้งานด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวลักษณะของตัวปากกาตัวนี้ก่อนนะครับลักษณะเนี่ยจะคล้าย Apple Pencil แท้เลยนะครับคล้ายกับของแท้เลยนะครับเรียกว่าถ้ามองผิวเผินเนี่ยแยกกันแทบไม่ออกเลยนะครับแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของ Gen สิบสอง นะครับนั่นก็คือสามารถใช้ หัวปากกานะครับของ Apple Pencil แท้ได้ด้วยนะครับซึ่งสามารถหมุนเปลี่ยนนะครับ นี่ เนี่ยหมุนหมุนอะไร หมุนนะครับหมุนแล้วก็สามารถซื้อหัวปากกาของ Apple Pencil แท้มาใส่ได้นะครับซึ่ง ก็มีขายใน Shopee เหมือนกันนะผมเห็นก็ในราคาเขาขายแยกเนาะหัวละประมาณสองร้อยกว่าบาทนะสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบนะครับลักษณะของมันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะครับจะมีอ่ะ จะมีเห็นไหมเป็นแถบไฟนะครับ status นะครับตรงเนี้ยการเปิดปิดการใช้งานนะครับจะใช้นิ้วนะครับ tap double tap ตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วมันก็จะสั่นนะครับตอบสนองเรา double tap หนึ่งครั้งนี่ก็จะเปิดมาก็จะเป็นแสงสีฟ้านะครับ double tap อีกหนึ่งครั้งปึ๊บปึ๊บก็จะปิดนะครับการใช้งานแค่นี้เองเลยคือไม่ต้องเชื่อมบลูทูธไม่ต้องเขาเรียกว่า pair กับอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยแค่ tap ที่อุปกรณ์ของเราปึ๊บปึ๊บเนี่ยแค่นี้ก็สามารถขีดเขียนบน iPad ของเราได้แล้วนะครับทีนี้จะมีสัญลักษณ์ไฟอยู่นะครับสีฟ้านะครับก็คือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับมีแบตเตอรี่พร้อมใช้งานแต่ถ้าไฟเป็นสีแดงก็คือแบตใกล้จะหมดแล้วนะครับก็ให้ชาร์จแบตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันก่อนนะครับกล่องที่เราซื้อมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เลื่อนออกมาอ่าของข้างใน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซองหนังนะครับสำหรับใส่ปากกานะครับที่เขาก็แถมมาให้ด้วย อันนี้เป็น user manual นะครับหรือว่าคู่มือการใช้งาน อันนี้ก็คิดว่าคนก็ไม่ค่อยจะดูกันแล้วแหละนะครับ แล้วก็จะมีหัวปากกาแถมมาอีกหนึ่งหัวนะครับของ goojodoq เองนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จนะครับ เรียกว่าแท่นได้ไหมเรียกว่าสายชาร์จแล้วกันนะครับ การชาร์จสำหรับตัว Gen สิบสอง นี้นะครับจะใช้วิธีการชาร์จผ่าน wireless นะครับ ก็คือเราจะใช้ตัวปลอกเนี่ยครับสวมเข้าที่หัวแบบนี้ สวมปุ๊บ มันจะมีแรงแม่เหล็กดูดอยู่ นี่ แล้วก็เอาตรงนี้ก็เสียบกับอะแดปเตอร์ทั่วไปที่เราใช้ชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ iPad อะไรก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับ ระหว่างการชาร์จไฟตรงนี้ก็จะกระพริบสีแดงๆนะครับกระพริบ ถ้ากระพริบอยู่เนี่ยก็คือกำลังชาร์จนะครับ ถ้าไฟหยุดกระพริบหรือไฟดับไปแล้วเนี่ยก็แสดงว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ เราก็ถอดออกมา แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้นะครับผม และด้วยลักษณะนะครับของตัว goojodoq ตัวนี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับ Apple Pencil แท้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ accessory อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลอกปากกานะครับหรือว่าซิลิโคนตัวด้ามตัวซีลต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันได้กับ Apple Pencil Gen สอง นะครับอย่างนี้ผมก็อันนี้ผมหาซื้อมาจาก Shopee นะครับเป็นปลอกปากกา นะครับซึ่งปลอกปากกาเนี่ยก็ search ว่าปลอกปากกา Apple Pencil Gen สอง ก็สามารถใช้ได้เลย ซึ่งที่จริงอ่ะมันมีหลายแบบแต่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะว่ามันเหมาะกับการใช้กับตัว goojodoq ยังไงมันจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าเวลาที่เราสวม สวมเข้าไปใช่ไหมครับอ่ะสวมเข้าไปเนี่ยตัว ปลอกมันจะอยู่ประมาณตรงนี้อ่ะความสูงอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วใช้ตรงนี้สวมทับอีกทีอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่ะเบสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะเนี่ยก็จะลักษณะประมาณอย่างนี้พอเวลาแบตเราหมดเนี่ยเราก็สามารถถอดเฉพาะปลอกตรงหัวเนี่ยครับ แล้วก็เสียบชาร์จได้ ซึ่งมันก็จะสะดวกเรานะครับ ไม่ต้องไปถอดทั้งปลอกนะ อันนี้ก็แนะนำสำหรับใครที่มี goojodoq อยู่ แล้วก็ อยากหาปลอกก็อยากให้ดูดีๆนะครับ ว่าปลอกมันเหมาะกับการใช้งานการชาร์จการอะไรของเราหรือเปล่านะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทดลองเขียนกันนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทดลองเขียนกับ iPad ของเรานะครับ ซึ่ง iPad ที่ผมใช้อยู่ก็เป็น iPad Air สี่ นะครับผมเดี๋ยวจะทดสอบเขียนให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเปิดการใช้งานแล้ว นะครับ ก็คือ Double Tap ตรงนี้ปึ๊บๆนะครับ ก็จะติดแล้ว ทีนี้เราก็พร้อมเขียนได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของเอ่อปากกาตัวนี้คือว่าเราสามารถวางอุ้งมือตรงนี้ได้นะครับ วางข้อมือแนบไปกับจอได้เลยนะครับ แล้วก็เขียน นะครับ จะไม่ ข้อมือเนี่ยจะไม่ทำให้หน้ากระดาษเราเลื่อนหรือเคลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกับ Apple Pencil ได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูนะครับ ซึ่งสามารถเขียนได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ทุกอย่างได้หมดเลย ไม่จำเป็นนะครับว่าจะใช้ได้เฉพาะในแอปวาดภาพนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับทุกเมนูเลยนะครับนี่ลองใช้กับ Good Note นะครับ ตอบสนองไวนะครับ ตอบสนองไว ผมได้ลองเอ่อทดทดลองใช้เทียบกับตัว Apple Pencil แท้แล้วนะครับ ผมก็รู้สึกว่าการใช้งานเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันนะ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของการชาร์จแบตนะครับที่แนบแนบกับข้างเครื่องตรงนี้นะครับ หรือว่าการที่มันสามารถรองรับแรงกดอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือจะแตกต่างแค่ตรงนั้นอ่าทีนี้มาเรามาดูข้อสังเกตก็คือปากกาตัวนี้นะครับจะไม่รองรับแรงกด พูดง่ายๆก็คือว่าขนาดเส้นเนี่ยจะไม่เปลี่ยนไปตามการลงน้ำหนักของมือเรานะครับ เราจะลงน้ำหนักมากลงน้ำหนักน้อยขนาดเส้นก็คือจะเล็กเท่าเดิมบางเท่าเดิมหนาเท่าเดิมตามที่เราเซตไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับอาจจะไม่เหมาะกับการที่จะต้องวาดภาพแบบจริงจังลงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยครับพวก drawing จริงๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมาะนะครับซึ่งถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือว่าพี่ๆที่ทำงานเนี่ยกับการประชุมกับการเขียนโน้ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็ได้มาในราคาประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะครับใน Shopee นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวปากกาตรงนี้นะครับมีแม่เหล็กนะครับสามารถยึดติด ยึดติดได้เหมือน Apple Pencil เลยนะครับยึดติดตรงไหนที่เป็นแม่เหล็กของเครื่องนะครับสามารถยึดติดได้หมดเลย ก็คลิปนี้นะครับก็มารีวิวสั้นๆนะครับเกี่ยวกับปากกาที่ที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับท่านที่ต้องการหาปากกานะครับใช้กับ iPad แต่ว่างบยังมีไม่ถึง Apple Pencil นะครับก็ลองหาตัวนี้มาใช้กันก่อนได้นะครับไว้เก็บตังค์ถึงแล้วค่อยไปซื้อของแท้ก็ได้นะครับแน่นอนว่าของเอ่อตัวเลือกแบบนี้นะครับมันก็ไม่สามารถใช้ได้เทียบเท่ากับของแท้ของ Apple แน่นอนนะครับแต่ว่าก็สามารถใช้ทดแทนกันได้นะครับผมซึ่งผมใช้มาผมรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจำเป็นจะต้องรีบเปลี่ยนไปใช้ Apple Pencil นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ใช้ทำงานใช้ขีดเขียนใช้ประชุมใช้วาดรูปอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับคลิปนี้นะครับและรวมถึงคลิปอื่นๆในช่องด้วยนะครับ